ไม่เครียด
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ง่วงเปล่าง่วงเปล่าง่วงเปล่าง่วงน้ำ มันง่วงเปล่า หมุนหมุนเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาถึงจันนะทุกทีแล้ว มันกัดมั้ยจะกัด ใส่ง่วงไหมมันต้องกินมันต้องไปมันต้องป้อนมันต้องไปเป็นจริง ต้องใส่ง่วงอย่างเดียว เออ ป้อนมันยกง่วงพอดีอันตราย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  ขาขา หุ่นเย็น
เอาอีกครั้งนึงอีกครั้งนึง เอออีกครั้งนึงเอาเลิกครั้ง
แล้วได้ตาไม่ยกหัวตา เฮ้ย เฮ้ยจะไม่ยกหัว จริงๆมันมาเองมันนี่เนาะ ถ้ามึงขาไหม ถ้ามึงก็จะมาเองเลย ไปกินข้าวดิ
สิอยู่เฮ็ดหยังก็ไปหากินเป็นหยัง กินแล้ว
วันนี้บะหมี่เลยวันนี้ บะหมี่บะหมี่ เออเออเออ เออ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 เกี่ยวเลย
สงสัยข้างหนึ่งโมโหว่าเมื่อกี้
โมโหโมโห แต่นึงโมโหใหม่กินเทีย
สงสัยข้างหนึ่งโมโหว่าเมื่อกี้ว่าเตะใส่เลยเมื่อกี้ สู่รุดซะเนาะสู่ลูกกันเลียนลัดซอยประกันแล้วคุณแม่หลายคนอยู่นี่ ฝ่าเอ้ยฟ้าฟ้าสีเหล่ๆโอ้ยหมอลำก็ได้หมอลำแต่ฟ้าสีเหล่ๆเอ้า คุณแม่ยังโทรมา เมื่อกี้โดน เมื่อกี้ยังก็เขาว่าไอ้อันนั้นแต่ยังก็สลามงับอันนี้สร้างงับ <laughs> ป้อนใส่ปาก ป้อนใส่ปากมันไงไปแล้ว แป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นขอบคุณครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับผม เก่งญ้อนเห็นแก่กินสงสัยสิแม่นคุณแม่เห็นแนวกินนี่เก่งคัก แต่ต้องมีแส้แหน่จักหน่อย
แม่มีคะแนนบ่
แต่เวลาเวเวลาเราแบบว่า เวลาแบบว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้อะ
นั่นน่ะนะ
เออ
เราก็เลยแบบบ่อยากเข้าไปอยู่ใกล้น้องเพราะว่าหนึ่งเขาบ่ทันได้ฝึกแบบ
เป็นไง ที่ได้กว่านี้
โดยตรงแหมคุณแม่แบบว่าแบบฝึกแบบเป็นทางการก็คือแบบเราเข้าไปอยู่จั่งซี้เผื่อเขาแบบเฮ็ดไปเฮ็ดมาสูนจั่งซี้ <laughs> มันหลบบ่ทันคุณแม่เราต้องอยู่แบบให้ไกลไกลอะยืนอยู่ไกลไกลให้ให้น้องเฮ็ด คือเราบ่เข้าไปเรายืนจั่งซี้อะ บางแม่บางแม่แม่บางท่านก็บอกว่าเข้าไปใกล้น้องให้น้องเฮ็ดมันมันยังเข้าไปใกล้บ่ทันได้คุณแม่เล่นไปเล่นมาก็สูนเตะปัก <laughs> อันตรายครับอันตรายอันตราย ยังบ่ทันได้เป็นทางการครับคุณแม่ฝึก ฝึกทักษะ ฝึกไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวให้เพิ่นแบบ ชินก่อนบัดนี้เราจั่งพาเฮ็ดจั่งซี้ตามมาเลยผมพาเฮ็ดตามจังหวะตามนี้ไปเรื่อย
เนื้อบทไม่พอ
ยำแมงจีซอนเพิ่นว่าแม่นบ่คุณแม่
หลายเจ๊
มาอ้อยหวานๆครับผมเจ็ดสิบสี่มัดครับคุณแม่กล้วยร้อยเจ็ดสิบแปดหวีครับแม่ๆท่านไหนมีความรักความเมตตานะครับผมจะให้น้องช้างเชือกไหนครับเรามีบริการเคอรี่ครับผม ใส่หัวดอกแดกดอกแดกคุณว่าเออ คุณน่ะ ไปรอกินนมแม่ก่อน หนักขาเต้นหลายหนักขาเมื่อย ตืดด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  สิเพสิเพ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  มาครับผม
อ้าว
วันนี้
ไป จัดระบ่นี่ ไม่รู้ ทันแล้วกล้วยซีบี
เที่ยวอะ ขึ้นบ่ได้เดะ อยู่ขึ้นบ่ได้เดะ เป็นบาปเนาะขาพะโล้แฮ่งหนักหนักพู้นน่ะแม่นอยู่คุณแม่ขาพะโล้แฮ่งหนักหนัก ยกไปยกมาคราวเดียวก็เมื่อยแล้วขาพะโล้ มันต้องฟิตเรื่อยๆเอ้าพู้นน่ะ คันมีแนวกินนี่ก็คืออยู่พ้อมีแนวกินน่ะเข้าท่าอยู่ของแซ่บแซ่บเด้อเพิ่นว่า คันมีแนวกินนี่ของแซ่บแซ่บ พู้นน่ะย่างอ้อมอยู่พู้น แยงตาอ้ายแต่เช้าอ้ายได้คิดฮอดเจ้าสู่เช้าสู่แลง
พี่ไปดึงดีบ่ พี่ไปดึงบ่
จักว่า
เออ
โยนมาแล้วก็สิมาดึงเอาเฮ้ยคืออยู่แบบมื้อแลงมื้อแลง ซื้อเนื้อโลหนึ่งผ้าขี้ริ้วครึ่งโล คือบ่ อ๋อ อาน้ำลายแตก สิได้ล่ะงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด